ทักทายสบายดี เอฟ ซี แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี ของน้องก้องวายุโตเกียวมิวสิกที่เคารพรักสู้ขู่สุคนนะคะพี่น้อง คลิปนี้แอดสี่อ่านำภาพแล้วก็ความรักความผูกพันระหว่างพ่อก้องวายุกับน้องๆหรือลูกชายทั้งสามคนของน้องก้องนะคะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นน้องเกล้าน้องคุณและน้องกวินนะคะพี่น้องก้องวายุถือว่าเป็นศิลปินตัวเด่นๆของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมีสมญานามเยอะแยะมากมายแต่ละสมญานามน้องก็บ่ได้กินแหนงแข้งใจบ่ได้ถือโทษโกรธเคืองหากแต่เป็นความภาคภูมิใจนะคะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นก้องเอวหวานอาพญาเซิงนะคะอื่นๆนะคะพี่น้องน้องก้องวายุถือว่าเป็นศิลปินที่น่ารักนะคะพี่น้องรูปหล่อนิสัยดีนะคะพี่น้องแม้นว่าน้องสิมีลูกชายฮอดว่าสามคนแต่น้องมีความรับผิดชอบอย่างยิ่งยวดค่ะพี่น้องอันหนึ่งความสำเร็จที่บ่ถิ่มบ่ป๋าลูกเมียก็คือ ได้รับการ แนะนำเสนอแนะหรือว่าการ เล่าขานบอกกล่าวจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าอย่าถิ่มอย่าป๋าลูกเด้อนะคะพี่น้องเพราะนั้นน้องก้องกะมีความเป็นคุณพ่อมีความรับผิดชอบสูงมากกับลูกๆนะคะกับอดีตภรรยานะคะพี่น้องหรืออดีตแฟนนะคะพี่น้องจริงๆแล้วภรรยาหรือแฟนของเขาทุกคนเนี่ยดีมากเลยค่ะพี่น้องบ่มากเรื่องบ่เอาความบ่ขายบ่ อะไรต่อมีอะไรตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงลูกเป็นอย่างดีจนมีครั้งหนึ่งบอสบิ๊กได้เอ่ยปากชมไปฟังกันค่ะพี่น้องเร็วๆนี้เองค่ะ
อดีตภรรเมียภรรยาเนี่ย ดีเบิดทุกคน สอนให้หูลูกสอนให้ลูกหูจักพ่อ หูจักสอนอันลูกให้เอิญพ่อหูจักพ่อเพราะว่า ก้องอายุแทบไม่เคยไม่เคยได้เลี้ยงลูกเลย แต่ลูกรู้จักพ่อเพราะอะไรหนึ่ง แม่เขาสอนดี อันนี้พ่อเธอนะเปิดเฟซเปิดเพลงเปิดตีต่อเปิดอันนี้ให้หูจักพ่อเจ้าของ ไม่งั้นน่ะจ้างลูกเขาไปอุ้มดอกแต่ว่าแม่เขาปลูกฝังนี่คือพ่อคุณ พ่อเธอนางสินะนั่นคือพ่อเธออันนี้คือ อันนี้คือ
เป็นรถ
ชื่นชม
ที่นี่แอดมินสิพาไปเบิ่งลูกคนแรกของน้องก้องวายุเป็นไผนะคะพี่น้องซื้อหยังน้องบอกว่าน้องคนแรกเนี่ยหรือลูกชายคนแรกผมอายุสี่ปีแล้วเข้าโรงเรียนแล้วค่ะพี่น้องไปชมกันเลยค่ะ
พี่น้อง ลูกข่อยมาหา น้องก้าวครับผมน้องก้าวตอนนี้สี่ขวบแล้ว
ไอ้หันหน้ามาก็รู้หันหน้ามาเร็ว
ไอ้น้องก้าวหันหน้ามาเร็ว ไอ้ใส่หมวกไม่ สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่สวัสดีสวัสดีนี่ สวัสดีแม่ขวัญ นี่วันนี้มีงานอยู่ที่เอ่อร้านบ้านสันนะครับ ผมอยู่ที่ปลวกแดงนะครับอยู่ระยอง ลูกใครก็อยู่ระยองก็ได้มาหาได้ ได้พามาหาพี่ถึงมาป๋าไหม พี่ถึงมาป๋าไหม หอมแก้มยัง หรือเปล่า กินข้าวหรือยัง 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 พี่ขอกับพี่น้องเอ้ยขอโรงเรียนแล้วใหญ่แล้วเป็นบ่าวแล้วเป็นบ่าวกโมไอ้ผู้ใหญ่ครับพี่น้อง ไม่ก็ตั้งใจคุณพ่อได้จะพาแม่ในแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
และนี่ก็คือลูกชายคนแรกของเพิ่นค่ะพี่น้องน้องกวินบ้านอยู่ระยองนะคะพี่น้อง กะยังฮักยังห่วงลูกคือเก่าสี่ปีบ่ลืมนะคะยังส่งเสีย เลี้ยงดูแล้วก็ เที่ยวไปหาไปหับไปส่งอยู่ตลอดเวลาไปเบิ่งคนที่สองกันเลยค่ะพี่น้องเป็นไผน้อ คนนี้แอดขออนุญาตย้อนไปเมื่อ หลายเดือนนะคะพี่น้องเนาะน้องก้องวายุได้เห็นหน้าน้องคุณเป็นครั้งแรกโดยมีบอสบิ๊กนี่แหละติดต่อไปนะคะพี่น้องตอนนั้นกำลังดังในกระแสโลกโซเชียลเลยว่าอ้าวก้องวายุมีลูกติดแล้วเหรอนี่นั่นโน่นนะคะพี่น้องบอสบิ๊กก็เลยเอามาไลฟ์สดเปิดโตแล้วก็ค่ะให้เว้ากับ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ภาพนั่นเป็นภาพที่ประทับใจเป็น ครั้งแรกที่น้องได้เจอน้องคุณค่ะพี่น้องเว้าแล้วน้ำตาแอดกะสิไหล เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ในห้องมื้อนั้นนี่ฮ้องไห้ตามน้องแม้แต่บอสบิ๊กแบบร้องไห้น้ำตาเป็นเผาเต่าค่ะพี่น้องตั้งอุ้มหลานไปแล้วก็คิดฮอดลูกเจ้าของจน เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็อ่าบุคลากรอยู่ข้างในจงได้ปลอบบอสบิ๊กเลยค่ะพี่น้องไปชมภาพนั่นกันเลยค่ะ
คือกันค่ะ
คือกันอยู่บ่
คืออยู่
เห็นกัน
หน้าแหลมๆเหมือนกันแย่มากสิหน้าแหลมๆริมๆเหมือนกัน
หน้าน้อยๆคือกัน
เออ
เห็นกันเทื่อแรกเดี๋ยวนี้
ที่นี่เนี่ย
แมน อันนี้คือครั้งแรก
แปลแปลว่าเขามีความผูกพันเพราะไม่กลัวเลยอ่ะ
บ่
เออเขาไม่กลัวพุทธ
บอดอุ้มบอดอุ้มให้
เออบอสอุ้มเลยให้
ก้องเอ้ย เอานั่น
เห็นบอกเขาหูจักพอเขาอ่ะ
ก้องน้อยมาลูกว่า เวลาซื้อยังลูก
ป้าป้า เดี๋ยวเบื้องหน้ากันไป แล้วเกาะเออจับเบื้องไหน เกาะทับไปเออเออจบนั่นเห็นไหมเห็นเหรอเขาหูจักเด้ผู้ใดอันไหนเห็นบ่ น้ำแมนอีหลีกล่องเออ แมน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 บัดใดหูจักพออยู่
แม่นยัง
ทิชชู่
สายเลือดนะสู
ไล่ไหลใช้เขาก่อน
เอ้าเบิ่งแย่งด้วยบักหลา
สวัสดีครับผม
อุ้
อุ้ย
โอ้ย
ย
คือหัวจักไหวเถอะวะ
คนหน่อย
รู้จักใช่ไหม
ผู้ใดล่ะ
ลูกผู้ใดนี่ <laughs> กินข้าวไหมครับ กินไหมครับ
ไปอีกสองสามไปเลย
สวัสดีครับพี่ก่อนสวัสดีครับก่อนครับผมก่อน
ทอนทอนด้วย
สวัสดีครับ
คือห่างไปสิ
กำลังงงอยู่
เป็นระบบมาแบบนี้วะมาหอดบายเดอร์ลูกก็เลย
อ๋อ ฮัลโหล
ก็เลยเป็นจังซี่
ฮัลโหล เฮ้ย
แล้วพ่อกล้องเลยพ่อกล้องเลยแล้ว
ครับผม
นี่ก็คือลูกชายคนที่สองค่ะพี่น้องน้องคุณน้องคุณนี่เป็นลูกของน้องเอมน้องเอมน่ารักมากนิสัยดีค่ะพี่น้องรู้สึกว่าช่วงนี้สิได้มาซอยงานนะพี่เล็กแบรนโซเนาะค่ะพี่น้องเนาะเมื่อวานกามารับพ่อกล้องไปทานข้าวนะคะไป take care ดูแลแล้วก็จะไปส่งที่คอนเสิร์ตเพิ่นว่านะคะพี่น้องก็เป็นภาพแห่งความรักความประทับใจความอบอุ่นสายเลือดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ความรักความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกนะน้องคุณต่อไปคนสุดท้ายค่ะพี่น้องเป็นไผไปชมภาพนี้ค่ะพี่น้องไปชมคลิปนี้ค่ะ
สวัสดีจ้าตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ ลูกใต้มาหาครับพี่น้องมาเซอร์ไพรส์มาหา นี่เขามาหานะครับอยู่อยู่ที่ขอนแก่นเพราะว่าคืนนี้ก็จะวันเกิดคุณพ่อแล้วใช่ไหมน้องกวิน อืม กินอะไรเนี่ยหึอร่อยไหมนี่ขนมเหรอ ฟันทั้งหน้ามันมีแล้วเหรอหึ นี่มาเซอร์ไพรส์นะครับผมคุณพ่อวันนี้นะครับ ก็เลยพามากินข้าวอยู่ตลาดต้นตาลครับพาน้องกวินมานำโอ้ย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  มากับพี่ออฟ้านะครับ พี่ออฟ้านะครับ พามาโอ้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  อุ้ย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 
นั่นคือ ลูกๆของน้องก้องวายุค่ะพี่น้องมีน้องกล้าวน้องคุณแล้วก็น้องกวินทั้งสามคนนี่เพิ่นว่าป้าป้ารักมากเลยแล้วเพิ่นก็ยังฝากขอบคุณแม่ๆของน้องทั้งหมดทั้งมวลว่า ผมขอบพระคุณแม่คุณแม่ทุกคนที่ดูแลลูกชายของผมเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องน้องบ่เคยลืมแต่ว่าเฮาบ่รู้เนาะเบื้องลึกเบื้องหลังว่าเพิ่นต้องเป็นหยังเพิ่นคือบ่ได้อยู่นำกันนะคะพี่น้องด้วยอาชีพของน้องนั่นน่ะล่ะค่ะพี่น้องแต่ใดๆน้องก้องไม่เคย ลดละความดีในการสร้างความดีให้กับลูกๆมีการส่งเสียนะคะเลี้ยงดูส่งเสียเงินให้ดูแลไปเยี่ยมไปยามไปพบเมื่อมีโอกาสเสมอสายเลือดระหว่างพ่อกับลูกบ่เคยเหือดหายระหว่างพ่อก้องกับลูกๆนะคะพี่น้องหรือแม้แต่บรรดาแฟนของเขาเขาก็ยังแบบว่าไปมาหาสู่กันถึงแม้จะไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นแบบครอบครัวที่สมบูรณ์นั่นก็คือชีวิตของน้องก้องวายุพ่อ ศิลปินลูกติดสามคนแต่ว่าน้องยังมีคุณงามความดีรับผิดชอบทั้งลูกรับผิดชอบทั้งครอบครัวรับผิดชอบทั้งคุณพ่อคุณแม่และคุณยายก็ขอชื่นชมน้องก้องด้วยความจริงใจนะคะขอให้น้องเนี่ยเฮงๆปังๆดังๆรวยๆนะคะพี่น้องมีเงินทองเยอะแยะมากมายดูแลลูกๆให้มีคุณภาพสืบต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องก้องวายุอีกหนึ่งกำลังแรงใจจ้าแอดก็เลยนำภาพสวยๆเป็นภาพความประทับใจเนื่องในโอกาสใกล้จะวันพ่อวันนี้วันที่สี่ธันวาคมแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันพรุ่งนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติแล้ววันที่ทุกคนก็ระลึกถึงพ่อแอดก็เลยว่าเออเป็นภาพน่ารักดีค่ะนำมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับของน้องก้องวายุของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาละค่ะพี่น้องแอดขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านสุขสันต์วันพ่อนะคะสวัสดีค่ะ